ห้อง 204 โรงแรมร้างบนดอยสุเทพ ตำนานห้องต้องห้าม ที่ไม่มีใครกล้าเปิดเข้าไป แม้กระทั่งเจ้าของโรงแรม โรงแรมร้างบนดอยสุเทพ ที่เคยหรูหราในยุค 80 แต่ปิดตัวลงหลังเหตุการณ์คดีลึกลับในห้อง 204 ที่ไม่มีใครพูดถึงชัดเจนจนวันนี้ ห้องนั้นยังถูกล็อกจากด้านนอกโดยไม่มีใครแตะ ห้อง 204 เป็นห้องที่ไม่มีใครเข้าไปเกิน 5 นาที แม้แต่เจ้าของโรงแรมยังไม่กล้าเข้า ย้อนกลับไปในปี 2532 หญิงสาวคนหนึ่งมาพักคนเดียวที่ห้อง 204 ในคืนแรกเธอโทรแจ้งไปยังพนักงานว่า มีคนเคาะห้องทั้งคืน แต่เปิดไปแล้วไม่เจอใคร แต่คืนที่สองเธอกลับไม่ได้โทรแจ้งอะไรอีกเลย และตอนเช้าแม่บ้านเปิดห้องเข้าไปเพื่อทำความสะอาดแต่กลับเจอเธอนั่งนิ่งๆอยู่บนเตียง แต่ในตอนนั้น เธอแค่นั่งนิ่งๆแล้วยิ้มให้กับแม่บ้านเท่านั้น แล้วเธอก็หลบเข้าไปใต้เตียง แม่บ้านเห็นแบบนั้นเลยเดินเข้าไปดู ปรากฏว่า เธอกลายเป็นศพไปแล้ว สภาพคือ ข้อของเธอหันผิดรูปไปด้านหลัง ตาถลน เบิกโพรง ตั้งแต่นั้นเจ้าของสั่งล็อกห้องและห้ามใครเข้าไปเด็ดขาด แต่ยังมีวัยรุ่นหลายกลุ่มแอบเข้าไปลองของทุกคนพูดตรงกันว่า ขณะที่เดินผ่านหน้าห้อง 204 ได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังมาจากข้างในห้อง ทั้งที่ข้างในนั้นไม่มีใคร เข้าไปมาหลายปี นับตั้งแต่เหตุการณ์นั้น และไม่มีใครรู้ว่าข้างในมีอะไรซ่อนอยู่ แล้วคุณล่ะ ถ้าเปิดประตูห้อง 204 ได้ คุณกล้าที่จะเข้าไปดูไหม ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรา สามารถกดหัวใจ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา